ค่ะ ก็จะมาดูแนวข้อสอบอันดับแรกของข้อสอบของกทมนะคะ เกี่ยวกับด้านการเกษตรนะคะ ก็จะเป็นเรื่องข้อที่1คือการจำแนกพืชตามหลักพฤกษศาสตร์นะคะ บางคนบอกจำแนกพืชมันจำแนกยังไงตามหลักพฤกษศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะไม่พูดถึงให้ฟังนิดนึงว่าเขาจำแนกพืชยังไง ถ้าในระดับความรู้ระดับประถมเนี่ยนะคะ แล้วก็ระดับมัธยมระดับอะไรเงี้ยนะคะ ที่เราเคยสอนเด็กมานะคะ หรือที่เราเคยเรียนมาคือพืชมีดอกกับพืชไม่มีดอกใช่ไหมคะ เป็นดอกที่พืชมีดอกก็จะเป็นพวกดอกสมบูรณ์เพศใช่ไหมคะ ที่มันออกข้อสอบที่ของเป็นครูของครูข้อสอบครู ดอกสมบูรณ์เพศ ดอกไม่สมบูรณ์เพศเงี้ยนะคะ หรือพืชใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่เนี่ยนะคะ เราก็เรียนตั้งแต่อยู่ป.3 นะคะ แต่ว่าคือ มันก็จะต้องออกลึก <laughs> นะคะ ว่า แล้วก็อย่างเช่นลักษณะของพืชก็ได้นะคะจำแนกตามลักษณะของพืชเช่นพืชไม้เถา ไม้ล้มลุก ไม้พุ่ม ไม้ยืนต้นอย่างเงี้ยนะคะ อย่างเช่น เราที่จะไปตัดแต่งเราจะไปเอาต้นไม้ไปปลูกที่นั่นที่นี่เราควรจะใช้พืชล้มลุก หรือจะพืชไม้พุ่ม พืชชอบแดด หรืออาจจะเป็นพืชศาสตร์ที่มันแบบพืชที่ชอบแดด พืชที่ชอบ อาศัยอยู่ในร่มอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้นะคะ อันนี้กทมเขาจะออกความถามเกี่ยวกับนี้อะค่ะนะคะ สำหรับ ทางหลักพฤกษศาสตร์อย่างเช่นพืชไร่พืชสวนเนี่ยโดยส่วนมากกทมเขาจะไม่แยกตามหลักนี้นะคะ หลักนี้จะเป็นของนักวิชาการเกษตรที่อยู่ตามกรมวิชาการเกษตร นักส่งเสริมการเกษตรเขาจะแยกออกมาแต่ว่าคือถ้าเป็นนักวิชาการเกษตรที่เป็นของกทมเขาจะเน้นไม้ดอกไม้ประดับที่มา การที่มาเป็นไม้ในเมืองนะคะ เพราะฉะนั้นจะแตกต่างกันการใช้พื้นที่ก็จะออกด้านไม้ยืนต้นที่ไปประดับตามถนนที่หรือแม้กระทั่งตามอาคารบ้านเรือนตามท้องถนนต่างๆอย่างเงี้ยค่ะนะคะให้เกิดความสวยงาม แล้วก็เป็นพืชซึ่งเป็นต้นไม้ซึ่งในกทมเขาต้องมีการสับเปลี่ยนในช่วง วันสำคัญต่างๆเนี่ยคุณก็จะต้องรู้เนี่ยค่ะ อันนี้คือเป็นแนวข้อสอบนะคะ และสิ่งที่สำคัญไหม อันนี้ครูแดงขอเน้นอันนี้เพราะว่าครูแดงจะจำแนกนะคะ เพื่อให้เกิดความเข้าใจว่าคือจำแนกพืชตามหลักพฤกษศาสตร์ตามส่วนประกอบของพืชนะคะ ว่าละรากลำต้นใบดอกผลเมล็ด อันนี้คือออกข้อสอบแน่นอนของกทมนะคะ เรามาดูนะคะตัวอย่างนิดหนึ่งอย่างเช่นคำว่ารากพืชเนี่ยเราจะรู้สึกว่ารากพืชมันจะมีรากแก้วกับรากฝอยใช่ปะ ดูจากรูปภาพนะคะ เนี่ยมันก็จะมีรากแก้วใช่ไหมคะพืชที่ปลูกด้วยเมล็ดก็จะมีรากแก้วแล้วก็จะมีรากฝอยรากฝอยเสร็จแล้วก็จะมีแล้วรากแก้วนี่จะแตกเป็นรากแขนงใช่ไหมคะแล้วก็จะเป็นรากฝอยเป็นพืชใบพวกใบเลี้ยงเดี่ยวก็จะเป็นรากฝอยแล้วก็จะมีรากพิเศษขึ้นมาอีกนะคะรากพิเศษก็ทำหน้าที่พิเศษนอกจากที่จะทำหน้าที่ในการดูดลำเลียงน้ำอาหารขึ้นไปสู่ลำต้นมันยังมีหน้าที่พิเศษก่อนนั้นนะคะอย่างเช่นอันนี้เขาเรียกว่าอีกอันนึงคือรากดัดแปลงหรือราก modify root อันนี้ที่มันออกข้อสอบเยอะนะคะ ราก modify root นี่แหละค่ะนะคะ เอาเรามาดูต่อนะคะ อย่างเช่น รากหายใจนะคะรากหายใจถ้าเราเรียนในระดับ ความรู้ทั่วไปก็คืออย่างเช่นรากหายใจเป็นรากที่มันโผล่เหนือน้ำนะคะเช่นพวกลำพูโกงกางแสมที่มันมีแหลมๆขึ้นมาถ้าเราไปเที่ยวทะเล ป่าโกงกางต่างๆจะมี มันขึ้นมามันจะแทงขึ้นมาเหมือนหนามนะคะอันนี้คือโดยปกติแล้วเนี่ยตามธรรมชาติแล้วเนี่ยนะคะคือ มันอยู่ที่ ในน้ำนี่ใช่ไหมคะป่าโกงกางป่าแสมป่าลำพูเนี่ยเพราะฉะนั้นรากมันอยู่มันหายใจไม่ได้มันก็เลยmodify หรือการแปลงร่างของมันขึ้นมาเพื่อที่โผล่ขึ้นมาเพื่อได้ไล่อากาศในการหายใจมันก็เลยเรียกว่ารากหายใจนะคะซึ่งถ้ามันออกภาษาไทยมันก็ง่ายดีแต่ถ้าอยากให้จำภาษาอังกฤษนะคะ pneumatopore นะคะ pneumatopore นะคะอันนี้คือรากหายใจข้ออย่างเช่นเขาถามว่า ข้อใดเป็นต้นไม้รากประเภทรากหายใจหรือราก pneumatopore หรือ aerating อย่างเงี้ยนะคะ aerating อย่างเงี้ยนะคะก็คือ aerating ก็คือ air คืออากาศรากหายใจอย่างเงี้ยนะคะเราก็ต้องตอบได้ว่าเฮ้ย pneumatopore นี่มันคือรากหายใจใช่ไหมก็จะมีโกงกางแสมลำพูซึ่งมันอยู่ในน้ำแล้วน้ำมันท่วมตลอดแล้วรากมันต้องแทงขึ้นมาเพื่อเกิดการหายใจอย่างนี้เป็นต้นนะคะเอามาดูต่อไป อ้าวอันนี้รากค้ำจุนนะคะ เราก็จะเห็นคือในป่าโกงกางก็จะมีต้นโกงกางนะคะหรือ ถ้ามันก็เป็นเตยก็มีนะคะที่มันรากมันจะค้ำจุนไม่ให้ลำต้นมันล้มนะคะหรือแม้กระทั่งถ้าอยู่ เป็นพืชพวกใบเลี้ยงเดี่ยวเช่นข้าวโพดอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะมีรากซึ่งจะทำให้ ลำต้นมันไม่มีรากแก้วมันก็เลยรากพวกนี้ก็เลยแปลงร่างเพื่อที่จะทำให้ลำต้นมันแข็งแรงอย่างเงี้ยนะคะ หรือภาษาอังกฤษว่า prop root หรือ stilt root นะคะ prop root stilt root นะคะ นะคะ ก็คือแบบ ให้คุ้นๆหูหน่อยแล้วกันวันงั้นเถอะนะคะ เอาต่อไปคือรากสังเคราะห์แสง รากสังเคราะห์แสงเคยสังเกตไหมว่าคืออย่างเช่นต้นกล้วยไม้เนี่ยการสังเคราะห์แสงมันต้องใช้คลอโรฟิลล์เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นพืชชนิดอื่นนะรากมันจะสีขาวเพราะมันไม่ได้ทำหน้าที่สังเคราะห์แสงนะคะมันอยู่ใต้ดินมันก็เลยไม่ได้รับแสงแล้วก็ ถ้าเป็นรากพวกกงกลางจะเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมเห็นไหมมันก็ไม่ได้ทำหน้าที่สังเคราะห์แสงแต่รากของกล้วยไม้หรือรากต้นไม้ที่บางชนิดอ่ะที่เราพี่ครูแดงไม่ระบุมันจะเป็นสีเขียวเนี่ย ก็คือมันมีคลอโรฟิลล์คลอโรฟิลล์ทำหน้าที่อะไรคลอโรฟิลล์ทำหน้าที่สังเคราะห์แสง ให้กับพืชสังเคราะห์แสงแล้วทำเป็นอาหารให้กับพืชได้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือเขาเรียกว่ารากสังเคราะห์แสงเรา photo นะคะให้จำได้ว่า photo นี่นะ photo ก็ รูปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นรากขากล้วยไม้ที่เป็นรากพวกสังเคราะห์แสงนะคะ ต่อไปเป็นรากเกาะนะคะรากเกาะคือ climbing root นะคะ climbing root ก็คือพวกรากใบรากต้นพลูรากใบพลูรากพริกไทยรากตำลึงเงี้ยมันจะมีรากของตำลึงมีรากไหม มันเป็นตำลึงเป็น tendril เนาะ tendril มันคือมือนะคะ ขอเป็นที่มันเป็นถ้ามีรากก็จะที่เห็นชัดเจนคือรากพลูที่มันเกาะนะคะแล้วก็พริกไทย นะคะ อันนี้คือรากพิเศษหรือราก modify root นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับ ท่านที่มารับชมนะคะถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อท่านนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆจากครูแดงนะคะต่อไปนี้จะพยายามอัพข้อมูลให้เรื่อยๆนะคะแต่สำหรับคนที่ต้องการติวแบบละเอียดแบบเจาะลึกๆนะคะ inbox มาถามเลยค่ะครูแดงมีคอร์สพิเศษให้นะคะ ที่จะให้คุณถึงฝั่งฝันการเป็นรับราชการได้นะคะครูแดงมีลูกศิษย์เยอะแยะมากมายนะคะที่มาการันตีตรงนี้นะคะ ไม่ได้โม้นะคะขอบคุณค่ะ